สวัสดีครับวันนี้พบกับแป๊ะ ดอนเจดีย์นะครับที่ตำบล ตะค่าอำเภอบางปะมานะครับจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ ตำบลตะค่าอำเภอบางปะมาเนี่ยห่างจากกรุงเทพนะครับประมาณ หกสิบเก้ากิโลเมตรนะครับไม่ถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรที่ซ้ำไปนะครับห่างจากวัดจากบางบัวทองมาก็ประมาณ หลักกิโลเมตรที่หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้าประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเนื้อที่ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับติดแม่น้ำแล้วก็หน้าถนนก็กว้างเจ็ดสิบเมตรเช่นกันนะครับคือแปลงนี้เป็นผืนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับติดถนนและติดแม่น้ำติดถนนหลักนะครับ ไม่ใช่ถนนซอยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นถนนหลักนะครับไม่ใช่ถนนซอยนะครับ ผมให้ดูตรงแม่น้ำนะครับตรงบัวนี่ ต้องซื้อต่างหากนะครับไม่ได้แถมนะครับ ราคานะครับไร่ละสองล้านบาทนะครับเนื้อที่เก้าไร่นะครับเนื้อที่เก้าไร่ด้านหลังติดแม่น้ำซึ่งยังเป็นช่วงที่เป็นของแม่น้ำที่เป็นธรรมชาติเลยนะครับเป็นธรรมชาติที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งทั้งฝั่งนี้ทั้งฝั่งโน้นนะครับด้านข้างก็จะเป็นแค่ บ้านของที่ข้างเคียงนะครับเป็นบ้านทรงไทยแค่นั้นเองนะครับ บรรยากาศยังดูค่อนข้างที่จะ เดิมๆนะครับ แม่น้ำก็เดิมๆนะครับ วัวก็เดิมๆนะครับถ้าท่านสนใจจะซื้อไปด้วยก็ได้นะครับวัวตรงนี้เขามา ที่ยังไม่ได้ใช้อะไรเขาก็ชาวบ้านเขาก็มา ฝากผูกไว้ให้วัวได้ทานน้ำ ทานน้ำทานอาหารกันตรงนี้นะครับ หน้ากว้างอย่างที่เห็นนะครับติดแม่น้ำตลอดแนว ผมกะดูก็อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบเมตรได้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ไปชน กับ แนวของ ต้นไผ่นะครับ ด้านอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่มี ข้างเคียงยังไม่มีใครมาสร้างอะไรนะครับเราก็ทำรั้วของเรา ไปตามปกตินะครับเนื้อที่เก้าไร่นะครับไร่สองล้านบาทเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ ผมอยากจะเน้นนะครับเน้นความคุ้มค่าตรงที่ว่า ถมแล้วนะครับถมแล้วจริงๆถมสูงด้วยนะครับถ้ามองไปตรงแม่น้ำเนี่ย สูงมากเลยนะครับสูงกว่าปกติของที่ดินอื่นๆเลยนะครับคือป้องกันเป็นการป้องกัน น้ำเอ่อล้นได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถึงไงก็ตามนะครับแปลงนี้ถ้าเรามาทำ กิจการใดๆก็แล้วแต่ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราก็ต้องทำเขื่อนนะครับเพื่อ เพื่อป้องกันระดับน้ำ ไว้อีกหนึ่งชั้นนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับไม่ใช่หน้าอุทกภัยนะครับ เราก็ดูประมาณเขื่อนให้สูงพอได้ กั้นน้ำก็พอแล้วนะครับไม่ต้องสูงมากนะครับที่ดินตรงนี้ถมสูงแล้วนะครับแล้วยังมีการถมต่อด้วยซ้ำนะเนี่ยยังมีการเอาดินมาถมต่ออีกด้วยนะครับ ยังมีการนำดินเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ความคุ้มค่านะครับของ ความสวยของที่ดินแปลงนี้นอกจาก ติดถนน ซึ่งเรียกว่าเป็นสายรองที่เป็นสายหลักนะครับเป็นสายรองที่ เลี้ยวขวาเข้าไปเนี่ยเลี้ยวขวาไปก็จะ ไปสถานที่สำคัญนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจะมีแยกเข้าไป จุดที่สำคัญสำคัญของ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ ถ้ายาวๆตรงไปก็จะไปออกทาง วัดไผ่โรงบัวนะครับ เข้ากรุงเทพก็ได้นะครับเป็นถนนสายเก่านะครับ เนี่ยครับกองดินนะครับกองดินกองทรายยังมากัน มากันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ยังจะถมแบบ ให้แบบหนำใจกันไปเลยนะครับ ในราคาสองล้านบาทเพราะเท่าที่ผมเจอมาสองล้านบาทที่ไม่ถมนะครับ ที่ไม่ถมที่ลึกเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ในราคาสองล้านบาทริมแม่น้ำท่าจีนหน้ากว้างด้วยนะครับไม่ใช่ติดแค่เพียงแค่ส่วนเดียวนะครับ ติดทั้งหมดเลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจริงๆนะครับเสาไฟฟ้านะครับเสาไฟฟ้าที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ที่อยู่ ตรงช่วงกลางนะครับ เขาก็จะเนี่ยมองไปไกลๆจะมีเสาไฟฟ้าที่เดินผ่านที่ดินไปเพราะความ เอ่อเขาต้องเอื้อเฟื้อกันเมื่อก่อนนะครับก็เอื้อเฟื้อกัน ก็ใช้ ไฟเดินผ่านแล้วก็ต่อไปยังบ้านข้างเคียงเหมือนกันแต่แต่ว่าเมื่อเมื่อ ตอนนั้นก็ยังไม่ใช้พื้นที่นะครับเมื่อเมื่อท่านซื้อแล้วท่านใช้พื้นที่นะครับก็ทำเรื่องย้าย ปกตินะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ผมก็จะเดินพาท่านไปถึงถนนนะครับให้ไปดูถนน ให้ชัดๆนะครับเนี่ยยังมาเรื่อยๆนะครับทั้งดินทั้งทราย ดินก็มาทรายก็มานะครับก็จะเป็นดิน ร่วนปนทรายนะครับไม่ใช่ดินเอาดินแบบ ไม่มีคุณภาพมาลงนะครับ นี่ก็จะมีดินปูนบ้างนะครับ ก็ผสมผสมกันไปนะครับ อันนี้เจ้าของดูแลดีมากเลยเพราะว่า ไม่ได้มั่วไม่ได้เอาขยะเอาเศษขยะเอาเศษวัสดุก่อสร้างมาถมให้ ดูแลดีมากๆนะครับราคา ไร่ละสองล้านบาทนะครับริมแม่น้ำท่าจีนอยู่ในอำเภอที่ ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับ แค่ ประมาณที่ผมบอกนะครับประมาณกิโลเมตรที่ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเก้าประมาณนั้นนะครับ จากบางบัวทองนะครับ เก้าไร่นะครับ เก้าไร่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะครับ แปลงนี้นะครับ ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ท่านจะคิดทำธุรกิจอะไรผมไม่ ไม่กล้าแนะนำเลยจริงๆนะครับเพราะว่าท่านที่มาซื้อที่ดินนี้ก็ ยังไงก็มีความรู้นะครับความสามารถประสบการณ์มากกว่าผมอยู่แล้วนะครับถ้าที่ผมเคยเจอมาทุกท่านเก่งมาแล้วนะครับ ถ้าไม่เก่งมาก็คงไม่ ไม่สามารถนำเงินจำนวนใหญ่ๆมาซื้อที่ดิน ได้นะครับตรงนี้นะครับที่เป็นถนนที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็มีแยกที่จะเข้าไปตัวจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับแล้วก็ไปกรุงเทพก็ได้นะครับแต่โดยธรรมชาติโดยปกติก็จะใช้เส้นทางตรงนี้นะครับตรงไปอีกสามกิโลเมตรนะครับก็จะออกถนนเส้นสามสี่ศูนย์นะครับเลี้ยวซ้ายไปสุพรรณบุรีนะครับ กลับรถนะครับกลับรถก็ไปกรุงเทพมหานครนะครับไม่เกินเจ็ดสิบกิโลเมตรถึงบางบัวทองแน่นอนนะครับ ไฟฟ้าด้านหน้านะครับผ่านมาแบบ จะเอาเฟสไหนครับผ่านทุกเฟสเลยนะครับผ่านทุกเฟสนะครับ จะทำอะไรก็ได้นะครับใช้ไฟแค่ไหนก็ได้นะครับไฟฟ้าประปาเพียบพร้อมถนนสวยงามนะครับหน้ากว้างนะครับติดถนนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากันนะครับกับทั้งทางด้านแม่น้ำด้วยนะครับทำหูช้างเข้าที่ดินไว้ให้หนึ่งเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับสนใจโทรมานะครับศูนย์หกศูนย์ห้าหกแปดสี่สี่สี่แปลงนี้สวยจริงๆนะครับรับรองว่าแปลงนี้คงจะไม่นานนะครับไม่ผมขายก็ต้องมีคนอื่นขายแล้วครับ นะครับก็ยังไงก็แปลงนี้ขอไวนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ